กราบสวัสดี
สวัสดี ท่านผู้ชมด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในช่อง PANKANOK เองนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำ E.P.2 นะครับ ผมก็มาทำเอ่อมารอนั่นแหละรออะไรรอ
นี่ไง
รอที่บันทึกมานะครับเดี๋ยวนะมันบั๊ก
ไม่ได้บ้า
แต่เราก็ทำรางจอดรถด้วยนะทำรางจอดรถด้วย แบบว่า ในนั้นต้องมีอันนั้นอันนั้นอันนั้นคือบ้านหรืออะไร
นี่
อันนั้น
ป้อมยามเหรอ
แบบอันนั้นนั่นน่ะ
เป็นที่ขายรถ
ที่ขายรถมันก็ต้องลงใหญ่ๆดีประมาณบาง
ไม่เอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยววันหน้าเราก็จะมาต่ออีกใหญ่ๆ
ใช่คลิปหน้าคลิปหน้า
เออคลิปหน้า เออในวันพรุ่งนี้เนาะ
อืม ในวันพรุ่งนี้หมายถึงในเกมมันนะครับไม่ใช่หมายถึงใน ในชีวิตจริงนะครับใช่ไหม แต่ว่านะ ตอนตื่นแล้วเราก็ต้องแต่งตัวไปไปอะไรก็ต่างๆนั่นแหละ
เมื่อกี้เกือบจะพูดขี้แล้ว PANKANOK
<laughs> กดเข้าไปเลยกดเลย กด
เอา
ต้องทุบใหม่แล้วก็ ทำ
เอา
เลยอะ
สงสัยมันไกลเกิน
อ๋อเราต้องวางถ้าเราวางสองบล็อกอะแล้วเราก็วางกระจกแล้วอันบนอะแล้วแล้วพอทุบใหม่แล้วเราก็วางกระจกข้างล่างอะมันจะไม่ work นะครับเอาใหม่
เมื่อกี้วางช้าไปหน่อยอะเนาะ
ใช่
อื
ระยะไกลปะไหนขอวางดิแป๊บนึงแป๊บนึงดูดิมันจะเป็นไงถ้าเราทุบใหม่
ม
ดูดิถ้าเราจะทำอย่างนี้แต่เราก็ทำแบบนี้
ไม่ได้
ระยะไม่พอ เอ้
อืมมานี่
ย
มา
เดี๋ยว
เอาเล่นหน่อย
โอเคได้ได้ได้แล้วขอ
อ่ะ
กระจกหาย เดี๋ยวนะช่วยทาน
อ่ะแกมานี่เราจะเลือกให้
อันนี้ใช่ปะ
อืม มานี่เราจะเลือกให้เราเราใส่ตาดี โอ้ย
เอานี่คือคลองนะครับ
โอ้ย
ทุกคนเคยเห็นปะตอนเนี้ย ผมอะทำบัวไปแล้วนะใบบัว ใบบัวกับบัว
เอ๊ะ
ดอกบัว นะ
อันนี้เราจะมีความต่างทั้งหมด สองบล็อกนั่นเอง อันนี้ผมจะทำเป็นเสา
ทำทำใช่สองเอา
เสา เสา เสาผมก็จะเป็นแบบกระจกหมดเลย
ใช่
แต่ว่า
แต่อัน
แต่ว่าถ้าเป็นห้องอันนั้นก็จะเป็นเอตรงบล็อกเพชรนะครับ
ใช่อันนั้นเป็นที่รอแบบรถนะนะที่รอรถ
ใช่รอรถแบบใคร ใครมาครั้งแรกก็ ก็จะได้ไปนั่งแล้วก็ให้พนักงานไปเสิร์ฟน้ำ
ใช่แต่พอมารอบที่สอง
พอ พอมารอบสองก็ มาซื้อรถแค่นั้นเอง
ใช่ง่ายๆเลย
ง่ายๆ
แต่ถ้าอยากซื้อรถอีกก็
มาได้
ก็ได้เลยแต่
ติดต่อมาได้ เดี๋ยว เดี๋ยวเราทิ้งเบอร์โทรในเกมให้
ฮะ
เพื่อถ้า ถ้ามันอัปเดตมันมีโทรศัพท์เดี๋ยวผมจะตั้งเบอร์โทรในเกม
เออในเกมมันก็ต้อง ต้องโทรหาแบบคนคนอยู่
ไว้
แต่ก็ผมงงอยู่นะ ว่า คนสร้าง Mini World คือใคร
งงเหมือนกัน
เดี๋ยวนะ
เอา ใส่
ความระยะไกลมันมากเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ไหนลองไปตรงประตูดิ บักเหมือนเดิมเลย
อืม มันเป็นไรไม่รู้เนี่ย
กาฟิวต้องห้ามลอยสูงมากกว่า กาฟิวทำไมไม่ทำ เดี๋ยวเราทำให้ไหม
จะรู้อยู่
เราเรานอนรอก่อนนะ
อ่ะ
ตุ๊กตาอุลตร้าแมน
มันรักตุ๊กตาเลย มันเป็นบ้าแล้ว แล้วก็หนูเป็นบ้าแล้วนะทุกคน
ใจบอกดี ตุ๊กตาอุลตร้าแมนนะครับไอตัวเนี้ยมันหายากนะครับมีตัวเดียวในตัวมีตัวเดียวในโลกนะครับ
ตัวเดียวอะไรมีตั้งหลายตัว
มีตัวเดียวนะเนี้ยหายาก
หายากเลยแถวแถวกรุงเทพมหานครนู่นนี่นั่นศรีธรรมราชก็มี มันมีหมด
นี่ครับ นี่คือหมาอุลตร้าแมนนะครับ
เออ คือหมาอุลตร้าแมน หมาอุลตร้าแมนมาแล้วจ้า อุลตร้าแมนแบบไม่ช่วยโลก
อุลตร้าแมนแบบเป็นหมาหัวทิ่มแล้ว เดี๋ยวกินน้ำก่อนนะฟิว
อ่ะ ผมรู้แล้วว่าจะทำไง เฮ้ย ตรงนี้ ตก
ฮะ ไปไม่เอาไม่ไม่ซ่อมใช่ไหม
ป๊าป๊าไปคนเดียวนะ ป๊าไปคนเดียวนะพี่หนุ่มไม่ไป จะเลิกจะทำคลิปกับกับฟิล
ประมาณนี้
ทำไมกาฟิลไม่ทำเป็นกว้างๆเลยอะ
เป๊ะ ค่อย
เยี่ยว
ค่อยต่อเดี๋ยว
ใน part ต่อไป
อืม
อันนี้ก็กี่นาทีแล้วเนี่ยถ้าถ้ามันยังมีนาทีเหลืออยู่ก็ โอเคหกนาที
เพิ่งหก
โอเคสร้างเป็นเร็วๆเลยกาฟิล
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตื้นบึด
บักบักบักเดี๋ยว
อ้าวบัก
ออกเดี๋ยวออก map เดี๋ยวเข้ามาดีกว่าไหม ออก map เลย
ให้พวกเรามาเล่นแบบเกมผีนะ
ใช่
พวกเราจะมาเล่นแบบเกม
ทุกคนบอกว่าให้เล่นเกม map โมโม่
โอ้โมโม่พวกเราเคยผ่านมาแล้ว เอ้ากดออกยังไงวะ
กดนี่ไงกับเมนู